สวัสดีครับพบกับผมจูนที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ดพระประแดงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จูนจะมารีวิวเจ้าตัว Ford Ranger DBL XLT คันสีขาวที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ คันนี้ลูกค้าจัดเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ด้านหน้าจะประกอบไปด้วยกระจังหน้านะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Ford สีขาวนะครับ ส่วนด้านบนฝากระโปรงก็จะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ สีตัวรถตัดดำด้านนะครับ ส่วนใต้ไฟหน้าก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ตัว C นะครับ เพิ่มความสว่างในการใช้รถตอนกลางคืนนะครับ โคมไฟหน้าเราก็จะใส่เป็นตัวครอบไฟหน้านะครับ สีดำด้านให้ด้วย ส่วนด้านข้างตัวนี้ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กลายหยดน้ำนะครับ ขอบเงิน จะเป็นขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะครับ รัดกับยาง all terrain นะครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ Ranger Wildtrak นะครับ อันนี้ลูกค้า request มานะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้เราก็ใส่เป็นราวหลังคา เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถให้นะครับตัวนี้ ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ และเพิ่มความสวยงามและดุดันให้กับตัวรถด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายได้ลงมานะครับ ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับ สีดำด้านอ่าแล้วก็จะเป็นตัวฝากระบะท้ายจะมีเป็นตัวครอบมือเปิดปลายดาบนะครับตัวนี้เป็นตัวเบ้ารองกันรอยนะครับ นี่จะเป็นความสวยงามรอบคันของเจ้า DBL XLT นะครับสำหรับโปรโมชั่นของเจ้าตัวนี้จะใช้เงินออกรถอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อจูนเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างคลิปนี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปให้จูนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเจ้าตัว DBL XLT สีขาวคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ